ॐ नमः शिवाय, ॐ नमः शिवाय।
สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบลัคนาตัวเองนะ ไปตรวจเช็คลัคนามาก่อนนะ เพราะว่าคลิปของอาจารย์ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะคะ ดู2คลิปคู่กันไปเลย ส่วนใหญ่ที่เวลาดูดวงกันค่ะ เวลาตกฟากเนี่ยลัคนาจะแม่นที่สุดนะคะ เพราะว่ามัน ตกฟากเกิดเรานะคะ แต่บางคนก็บอกว่าราศีแม่นกว่า รู้สึกราศีใกล้เคียงและแม่นกว่า <coughs> ให้ใช้ประกอบกันเลยนะคะ ทั้งสองอย่างนะ ก็จะ เป็นการเสริมแล้วก็แก้ไปพร้อมๆกัน ดูทั้งสองคลิปไปเลย มันจะ work มาก ดูก่อน เศียรทั้ง5ของชาวลัคนาราศีสิงห์นะ คุณได้เศียรพระพรหมนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์เนี้ย พยายามให้ถือศีลมากๆนะคะ เศียรพระพรหมคุณต้องถือศีลทำบุญสวดมนต์ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอะไรทำไปเลยนะคะ แล้วก็แผ่เมตตาให้ตัวเองกับเจ้ากรรมนายเวรเยอะๆนะ เดือนนี้ท่านบอกให้ทำบุญเยอะๆ แล้วก็นึกถึงท่านเยอะๆนะคะ หรือว่านึกถึงคุณพระคุณเจ้าที่ตัวเองนับถือหรือพระที่ตัวเองห้อยคออะไรแบบนี้ก็นึกถึงท่านนะ แล้วก็เวลาสวดมนต์ก็นึกถึงพระพุทธองค์นะ หรือว่าจับพระก็ได้นะ อย่างหลวงตาม้าจับพระใช่ไหมที่ห้อยคอ เราก็มีพระอยู่ในใจตลอดเวลาสวดมนต์ตลอดเวลานะคะ แล้วจะหนุนดวงสิงห์ได้ดีมาก คุณได้เศียรพระพิฆเนศธาตุดินนะคะ แล้วก็เศียรองคต เศียรองคต องคตคือลูกพาลีกับพระนางมณโฑนะคะ เพราะว่าพาลีไป ชิงนางมณโฑมาจากปู่ทศกัณฐ์นะคะ เนี่ยเป็นลูกเขา แล้วก็เกิดปัญหาตามมานะ เพราะว่า ทศกัณฐ์ก็มาขอคืนแล้วฤาษีก็เลยเอาองคตไปอยู่ในท้องแพะไงนะ อันนี้อาจารย์ก็เคยเล่าในคลิปมาอยู่แล้ว ส่วนอันนี้พระพิฆเนศก็รู้ประวัติท่านดีอยู่แล้วนะคะ <coughs> ส่วนไพ่สรุปก็จะเป็นเศียรปู่มุจลินกับปู่ชีวกโกมารภัจ ชาวลัคนาราศีสิงห์ในเดือนนี้เรื่องการเงินยังไปได้อยู่นะคะ <coughs> การเงินในช่วงจังหวะปีที่แล้วจนมาถึงปีนี้สิงห์ก็ยัง มีเงินดีมีรายได้ดีอยู่นะ แล้วก็สามารถปลดหนี้ปลดสินได้นะคะในดวงสิงห์บางคนเนี่ยสามารถปลดหนี้ได้เลยนะจะมีหนี้กี่ก้อนหรืออะไรก็ตามแต่จะทยอยปลดได้ทีละก้อนทีละก้อนเลย เพราะฉะนั้นปีที่แล้วกับปีนี้ของสิงห์ยังเป็นปีทองอยู่นะ ให้รีบกอบโกยอย่าขี้เกียจอย่าท้อแท้อย่าอะไรให้ขยันเข้าไว้เหอะได้แน่นอนบางคนก็มีฐานะที่ดีขึ้นน่ะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะบางคนไม่เคยได้บ้านก็ได้บ้านบางคนไม่เคยมีรถก็ได้รถหรือบางคนมีรถอยู่แล้วก็ได้คันใหม่เพิ่มหรือมีเงินเก็บมีทรัพย์สมบัติอะไรเพิ่มไปชิ้นไม่อันเพิ่มมานะเพราะฉะนั้นสิงห์รีบๆทำกินเลยนะปี2ปีนี้มีโอกาสรวยมากเลยอะไรที่หวังที่คิดจะสมความปรารถนาในเกือบทุกๆเรื่องเลยนะของสิงห์อย่างปีที่แล้วอะสิงห์หนักเรื่องครอบครัวนะคะ นะปีนี้เรื่องครอบครัวก็จะเบาใจก็จะดีขึ้น นะคะเรื่องเงินก็ยังดีอยู่แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องจุกจิกกวนใจนะคะ จุกจิกกวนใจกับอะไร ก็มีเรื่องความรักอีกนั่นแหละนะความรักก็ยังจุกจิกกวนใจวงศาคณาญาติ อีลุงตุงนางไปหมดเลยนะคะถ้าดูจากปู่องคตเนี่ยก็อีลุงตุงนางมาก สุดยอดแล้วนะตีกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะญาติพี่น้องแข่งแย่งกันอะไรกันโอ๊ยปวดหัวเพราะฉะนั้นคือให้วางไว้เลย นะ ให้ ชาวสิงห์เนี่ยวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้ในส่วนของคนรอบตัวนะคะแล้วก็ให้ปฏิบัติธรรม นะถือศีลมากๆแล้วก็จะปล่อยวางลดละเลิกได้นะคะ ก็ให้พยายามนะเพราะว่าคุณมีโชคดีรออยู่นะ เนี่ยคุณได้เศียรพระพิฆเนศจะหนีไปไหนสิ่งที่ดีอ่ะรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องไปแบบหดหู่หรือทำให้ตัวเองแบบนั่งร้องไห้จิตใจ หม่นหมองแบบนี้ไม่เอานะคะถือศีลได้ตังค์ปฏิบัติธรรมแล้วได้เงินนะคะให้คุณทำแบบนึกที่คำพูดอาจารย์ใน2คำนี้ไว้เลยนะคะคุณได้แน่นอนเพราะว่าเงินทองมากองอยู่ข้างหน้าแล้วนะแค่ขยันก็คว้าได้เลยนะคะสิ่งนี้มีโอกาสคว้าเงินได้เยอะมากกว่าหลายๆราศีเลยนะคะแล้วความโชคดีก็มี สิงห์คนไหนที่อยากจะเปลี่ยนอาชีพ ไปทำแบบว่าพวกเกี่ยวกับดินเกี่ยวกับขายดินขายปุ๋ยขายยาฆ่าแมลงหรือทำการเกษตรทำเกษตรกรรมทำสวนทำไร่ทำนา ประสบความสำเร็จดี นะคะ จะเป็นโอกาสที่ดีมากนะหรือว่าไม่งั้นเงินที่คุณเคยทำอะไรค้างๆไว้อะ เงินอย่างเงินตกเบิกหรือเงินสหกรณ์หรือว่าเป็นเงินอะไรที่แบบคุณปลูกไร่ทำสวนทำอะไรไว้อะ ในปีนี้หรือว่าภายในเดือนนี้บางคนก็อาจจะเก็บเกี่ยวผลผลิตขายได้จากตรงนี้นะคะเขาบอกว่าสิงห์ทำอะไรจากดินงอกเงยแล้วก็มีโอกาสรวย มีโอกาสรวยนะคะแต่ว่าถ้าคุณไปทำพวก สิ่งมีชีวิตน่ะอย่างเลี้ยงนกกระจอกเทศทำปศุสัตว์อะเจ๊งไม่ต้องไปทำ มันเป็นวิบากกรรมมันบาปเพราะว่าครูบาอาจารย์บอกว่าถือศีลนะ ถ้าไปทำแบบนั้น ไม่ดีแต่ถ้าทำเลือกสวนไร่นาแล้วปลูกก็จะมือขึ้น ถ้าทำเกี่ยวกับชีวิตแล้วมือไม่ขึ้นทำได้ก็ดีอยู่พักเดียวนะคะแล้วระยะยาวไม่ดีเลยถ้าทำเกษตรกรรมทำอะไรพวกนี้มีโอกาสรวยมากๆนะคะ ทำอะไรเกี่ยวกับดินมีโอกาสรวย นะคะหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับ ของกินก็มีโอกาสที่จะรวยเหมือนกันนะคะใครที่อยู่ ในสิ่งที่อาจารย์บอกอย่างเงี้ยถ้าใครมีอยู่แล้วก็ประคับประคองธุรกิจนะคะหรือว่า ต่อยอดอะนะแล้วมันมีโอกาสที่จะ มียอดขายเพิ่มอะไรเพิ่มนะคะเราก็สามารถดีฐานะของเราให้มันดีขึ้นได้ สิงห์ในบางดวงมีโอกาสที่จะได้บ้านใหม่รถใหม่ที่ดินใหม่ นะคะหรือมีโอกาสที่จะ เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปอยู่ในบ้านหลังใหม่แบบซื้อได้อะไรเงี้ยเปลี่ยนที่อยู่อาศัยไปเลยเปลี่ยนถิ่นฐานก็มีนะคะเปลี่ยนถิ่นฐาน จากหน้าที่การงานก็มีเพราะว่าสิงห์คนไหนที่ไม่ได้ค้าขายสิงห์คนไหนที่ทำงานรับราชการมีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนยศถาบรรดาศักดิ์ใหม่ได้เลื่อนตำแหน่งใหม่แล้วได้เงินเพิ่มแล้วมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยนะคะจากในไพ่นี้อย่างชัดเจนถ้าใครที่เป็นนายหน้าขายอสังหามีโอกาสรวยมากรวยสูงมากเพราะว่าในไพ่เนี้ยถ้าใครเกี่ยวกับทำงานขายค้าขายนะมือขึ้นมากเลยนะในไพ่5ใบเนี้ย ถ้าใครทำนายหน้าเนี่ยถ้าติดมือมานานมีโอกาสขายได้หรือว่าถ้าใครอยากขายที่ดินมีโอกาสที่จะขายได้สำเร็จแบบว่าติดอยู่นานแล้วยังไม่ได้ขายไม่อะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จที่จะขายได้นะคะให้ไปขอเจ้าที่ในที่นั้นแหละ มีเรื่องที่สิงห์จะต้องกังวลใจอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่นะคะ ระวังท่านเจ็บไข้ได้ป่วย ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยมีอาการ ไม่ค่อยดีนะคะนะ ก็ให้ดูแลผู้ใหญ่อย่างใกล้ชิดผู้ใหญ่คนไหนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ดูแลท่านดีๆหน่อยหรือว่าอย่างบางคน มีญาติผู้ใหญ่ในบ้านที่อายุมากแล้วเนี่ยก็ให้ระวังนะคะบางทีมันปุบปับอ่ะมันจะเอาไม่ทันนะคะมันจะเอาไม่ทัน ถ้าบ้านใครที่อยู่ใกล้หมออะไรอย่างเงี้ย ไปหาทันก็มีโอกาสนะคะนะมีโอกาสที่จะมีเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นอะไรนะคะแต่ถ้าคนไหนอยู่ไกลมือหมอหน่อยเนี่ยต้องดูแลเป็นพิเศษปุบปับปุบปับเป็นเลยรีบเอารถไปใส่รถไปโรงพยาบาลเลย รีบไปหาหมอนะคะนะเพราะว่า ในไพ่นี้บ่งบอกว่าสิ่งไม่ดีอย่างเดียวคือญาติผู้ใหญ่อาจมีเกณฑ์การล้มป่วยการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ เรื่องถึงบอกว่าถ้า ญาติผู้ใหญ่เรามีเรื่องไข้โรคภัยไข้เจ็บประจำตัวต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ แต่ว่า จะได้หมอที่โอเคอยู่นะคะยกเว้นคนที่เป็นโรคประจำตัวรุนแรงเท่านั้นแหละนะมันก็จะอาจจะต้อง ได้ใช้เงินเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ในตรงนี้หรือ ไม่อย่างนั้นก็จะมีญาติผู้ใหญ่ ทำให้เราปวดเศียรเวียนเกล้าถึงบอกแล้วไงเรื่องวงศาคณาญาติจากไพ่วงคตเนี่ยแหละนะคะอาจจะต้องได้ใช้เงินกับญาติผู้ใหญ่หรือว่า มีปัญหากันน่ะในเครือญาตินั่นแหละนะให้ระวังนะคะก็เป็นเรื่องปวดหัวอาจจะโยงใยไปเกี่ยวถึงเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะคะ แล้วสิ่งเนี่ยพยายามควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยนะคะนะ อารมณ์ที่มันแปรปรวนอยู่บ่อยๆนะให้ควบคุมให้ดีนะคะแล้วก็ตัวเองก็จะมี เขาเรียกอะไรนะมีอารมณ์ที่ดีขึ้นมีจิตใจผ่องใส สามารถทำบุญได้อีกต่อไปแต่ถ้าเกิดสมมุติแบบว่าใครจิตใจไม่ผ่องใสขี้โมโหขี้เหวี่ยงขี้วีนอยู่ทั้งวันตลอดเวลาอารมณ์มันขุ่นไงแล้วทีนี้จะไปสวดมนต์นั่งสมาธิทำได้ยากนะคะ นอกนั้นเรื่องอื่นเรื่องการเงินเรื่องเงินเรื่องทองอะไรดีดีอยู่แล้วนะคะอาจารย์ก็ จะขอจบคำทำนายของชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้เพียงเท่านี้ วิธีที่เสริมดวงก็บอกแล้วนะสวดมนต์นั่งสมาธิไม่มีอะไรเป็นยาที่ดีกว่านี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเงินมาเองนะ โอเคค่ะงั้นอาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยว ไปเจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้าขอให้สิงห์เฮงๆรวยๆนะคะขอบคุณค่ะ